อันนี้ เอ็ก แอล
แม่บอกว่าบอกว่าจะคมมา
เอออย่าไปทับผ้าอย่างนี้
ไปพับผ่าเลย
มันสิเสียทรงเลย
เสียส่งว่าไง หัวขึ้นเลย แก้วเลย แก้ว
อันนี้ M นะ
อย่าอย่าอย่าคมผ่า
เครื่องวัด pattern นี่มัน มันจะช่วยเราคำนวณการวางผ้าไหมครับหรือว่าเราไปคำนวณ
คำนวณได้เลยพี่ว่าสมมติว่าเนี่ยใช้ เรารู้เลยว่าออเดอร์เนี่ยใช้กี่เมตรสมมติว่าใช้ประมาณสักสามเมตรครึ่งคือเรารู้ก่อนเลยก่อนที่จะวางผ้าจริง
อ๋อ
คือมามามามันจะมา match กับเครื่องนี้เลยก็คำนวณว่าตัวนี้ก็คือวางสามเมตรไอ้นี่ก็คำนวณออกมาว่าสามเมตรอ๋อมันจะคำนวณได้เลยพี่
อ๋อ อ๋อ
เราไม่ต้องมานั่งวาดอย่างเงี้ยพี่ก็คือมันวาดลงบนกระดาษเสร็จแล้วกระดาษมาวางแล้วตัดตามกระดาษ
อ๋อแล้วไอ้ไอ้คนวาด มันต้องมีคนคนในการจัดการเรียง pattern ใช่ไหมครับ
คนนี้อ่ะพี่ที่กำลังคุยอยู่เนี่ยเขาจะทำหน้าที่เกี่ยวกับไอ้ในโปรแกรมอะไรทั้งหมดเลยพี่ก็มีหน้าที่แค่เหมือนตัดธรรมดาแหละพี่พี่พี่ไม่ต้องมานั่งตีอย่างนี้ให้มันเสียเวลาไงพี่ก็ตัดตามเส้นปากกาแค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อ
อ่าเปลี่ยนจาก
อ๋อ คือเหมือนกับไอ้โปรแกรมมันจะ
จะวางให้อัตโนมัติเลยแล้วก็วาดแล้วมาให้เสร็จเลยไม่ต้องมานั่งเสียเวลาวาดอย่างเงี้ยพี่
จะวางให้ เท่ากับเท่ากับไอ้มันจะมี มันจะมีแบบแค่ที่ลงโปรแกรมไว้หรือเปล่า เครื่องแบบใหม่มันต้องลงโปรแกรมใหม่หรือเปล่าหรือว่าไง
เออ เออก็เอาแบบใหม่ก็นำนำผ่านเข้ากระดานไงพี่
อ๋อครับ
พี่จิเข้าไปในในกระดานพี่จะเอาขึ้นแบบใหม่อะไรก็ได้
อ๋อ อ๋อ
อ่า ครับผม ก็ข้อดีก็คือว่าอย่างแบบเดิมๆเงี้ยพี่ปูสิบครั้งพี่ก็ต้องมานั่งวาดอย่างนี้สิบครั้งใช่ไหม
อืม
แต่อันนี้ก็คือปริ้นออกมากองไว้เลย พี่คนวางก็เอากระดาษไปวาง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 ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาวาดเงี้ยพี่
อ๋อ
อันนี้ไส้แอน
ไซส์ S
ได้นะ
นี่ ไซส์
เอ็กซ์ แอล ไม่ เอ็กซ์ แอล ขึ้นหน่อย M
แล้วก็ ตอนนี้
คือมาหน่อย
แล้ววางด้วยโปรแกรมมันจะประหยัดกว่าวางมือเพราะว่าทุกชิ้นมันจะชิดกันหมด
อ๋อ
แล้วตัดเวลาตัดก็ตัดทีเดียวผ่าครึ่งสองชิ้นไม่มันจะไม่วางห่างอย่างเงี้ยพี่
อืม
มันก็จะวางชิดกันแล้วก็มันจะร้อยเปอร์เซ็นต์กว่าเป๊ะอย่างว่านี่พี่ยังมีโอกาสคลาดเคลื่อนใช่ไหมนิดนึงนิดนึงบางทีมือเพี้ยนไปอะไรอย่างเงี้ยเออในถ้าเครื่องวาดมันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไม่มีเพี้ยน
อืม อ๋อ อืม แล้วไอ้ ก็เหมือนตัวนี้ถ้าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมาะสำหรับเป็นพวกทางแบบว่าเสื้อทรงตรงหรือเปล่า
ได้ทุกได้ได้ทุกอย่าง
หรือสามารถทำทรงเว้า อ๋อ
เออผ้าถุงผ้าแพรเสื้อเสื้อเด็กเสื้อเชิ้ตเสื้อยูนิฟอร์มได้หมดอะ
อ๋อมันต้องมันก็ต้องอาศัยควบคู่กับ ไอ การปูผ้าด้วยใช่ปะ
ปูก็พี่ก็ปูปกติอะไอ้ตัวนั้นก็คือเปลี่ยนจากพี่มานั่งวาดเงี้ย
อ๋อ เปลี่ยนจากนั่งวาดเป็น
เอากระดาษมาวางแล้วตัดตามเส้นเลยแค่นั้นเองทุกอย่างก็คือทำเหมือนเดิมหมด
อ๋อป้องกันป้องกันคลาดเคลื่อนป้องกันผิดเฉยๆเนาะ
เออไม่ต้องเสียเวลามานั่งวาดอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งโปรแกรมมันวางให้อัตโนมัติประหยัดประหยัดกว่าวางมือเยอะ
อ๋อ
วางมือนี้ก็ต้องมานั่งคำนวณนี่ชิ้นนี้ต้องวางตรงไหนตรงไหนถึงประหยัดใช่ป่ะ
ครับ
แต่โปรแกรมมันวางให้ auto เลยประหยัดที่สุดเลย
อ๋อ
เออ มันก็จะมีข้อดีกว่าตรงนี้
อืมแล้วไม่เหรอ ดู
แต่ที่เห็นชัดๆคือไม่ต้องมานั่งเสียเวลาวาดอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือพอดพอดพอดออกมากองเลยแล้วก็คนวาง mark ก็เอาไปหยิบไปวางได้เลยถ้างานเดิม
อืม อาจจะเสียเวลาแค่งานแบบตัวใหม่เฉยๆเนาะ
ๆอ่าตัวใหม่ก็ก็ก็เขาเขาก็มีมีมีคนทำอยู่แล้วที่จิเข้าไปแบบใหม่
อ๋อ อ๋อ S S S เสร็จแล้ว M M เป็น L ไซส์ S ไซส์สามไซส์ตอนนี้เป็นแล้ว S M สามหกก็คือไซส์ M
ลงมาเนี่ย
เอา อันนี้ไซส์ M อันนั้นน่าจะเป็นไซส์ L
L M เหรอ M หรือ L
ถ้า M M ถ้า M ของพี่พี่นก โอ้ปากกามันหัวนี่แล้วเนาะ เลยไซส์ L L
L
ลอง
เอาตัวน้อยที่สุด
เอาพี่เอาอันนั้นสามแปดตัวมาก่อน เอาไม่นี้ตัวนี้ มึงมึง เอาครับ
ขอครับผม
เก็บไว้นะพี่เดี๋ยวมันจะเก็บ เดี๋ยวได้
ยังไง L L อ่ะ ว่ะ เออจะงงกันเอง
โอเคพี่เป๊ะ วง
นี่ L นะ เรียก L อ่ะ
อ่ามี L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  M M หก มาเปิดเครื่องเลย สี่โมงแล้วพอดี ปิดบ้านก่อนห้าโมงพอดี อันนี้ไปนี่พี่เก็บไว้ดีเด้อย่าให้หายไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมือมันจะเอามาสั่งอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าแขนไซส์ไซส์
หนึ่ง
S จะไม่ได้
หนึ่งสองสอง หนึ่งสองสอง
เดี๋ยวมันเกิดตัดยากมันตก
เป็นไปที่ดีเด้อ
สอนมาเด้อสิไปไว ให้คุณไปเสร็จก่อน ก็พอดีเลย แต่ชุบเก็บบงเก็บบ้านกวาดบ้าน
เป๊ะเลยกลับบ้าน ได้
เก็บบ้านกวาดบ้านก่อน
หรือมันจะนอนนี่ก็ได้
ไอโรงงานแถวๆวัดเราแล้วก็สั่งสั่งเครื่องจากจากจากเฮียใช่ไหมครับ
ใช่อู้ทั้งนี้ทั้งนั้นเลยไปร้อยร้อยลง
อ๋อ
อะไรไงประชาอุทิศสุขสวัสดิ์บางบอน
ไอ
ปลั๊กบ่ค่อยดี
แล้วตัวนี้ล่ะ
ยกยกอีก อืมมันไหลเองอ่ะ
เออ
ยกอีก
ไปใส่เลยเนี่ย
ใส่ลงมา
เอาจับจนต่อ เออไปเด้อ เดี๋ยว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 ขาด ขาดขาด เออผ่านมา
ขาดหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าพาดึง มันหย่อมาเนี่ยนี่
เอาย่อออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเกาะอะไรวะนี่
ให้มันแน่อ๋อดึงหอยบนดิ
เออ
เอาแกนเหล็กมา แกนเหล็ก เครื่องผมตั้ง
เอาพวงมาลัยมาวางด้วย
ไอ้พวงมาลัยซื้อน้ำแดง
เออ
เนี่ยปกติตัวนี้บริษัทอื่นเขาขายอยู่สามแสน
ใช่
แต่ตอนที่ที่ขายคุณต๋องตอนนั้นผมยังไม่นำเข้ามา
เอาเหรอ
เพิ่งเพิ่งนำเข้ามาเดือนนี้เอง
อ๋อ เสนอคุณต๋องใหม่เลย
โอ้ยคุณต๋องอย่าไปหวังเลยเขาขี้เหนียวขนาดนั้น เขาไม่มีทางซื้อหรอกสองวันก็ยังไม่ให้ผมเลยค่าน้ำมันรถ
แต่ว่านี่ก็เหลืออยู่ประมาณสี่หรือสามเซน
โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยแล้วพี่
โอเคเดี๋ยวให้คุณเจ๊กเขาลองลองทำดู เดี๋ยวสอนวิธีใช้งานคุณเจ๊กก่อน
แต่ว่ามันยังไม่ตรง
อืม
ลุ้นอีกเครื่องหนึ่ง
ฮะ
ลุ้นอีกเครื่องหนึ่งได้ดูแน่นอนวันเสาร์
ไอ้คนที่จะมาเอาเครื่อง คุณปานีป่ะเขาเขาจะเอาเครื่องตัวนี้หรือเครื่องตัดสติ๊กเกอร์
เขาจะมาดูเครื่องสีดำถ้าเครื่องสีดำ work เขาก็เอาเครื่องสีดำ
พาเขามาดูนี่อะไรก็ได้นี่
อ่ะ แต่ว่ามันไกลเขาคงไม่มาเขาดูแค่ออฟฟิศเรา
เอามาดูที่เงิน
แต่บางทีเขาก็อาจจะมาก็ได้มาหาเพื่อน
ก็กระดานเหลือตัวสุดท้ายละก็เก็บไว้ให้เขา
แกก็ถามว่าเออ แกเอาไปยังบอกว่าแกเอาไปแล้วแต่เอาเอาแกเอาสีดำแกไม่ได้สีดำ
สบายนะไม่ต้องมานั่งตั้งกระดาษเหมือนเครื่องเครื่องตัวที่โรงงานต้องมานั่งตั้งเอียงตรงอะไรนี้ไม่ต้องตั้ง นี่ขนาดกระดาษเขาเอียงนะเนี่ยเอียงเอียงตรงเลยเพราะปกติกระดาษเนี่ยมันมันใช้งานมาแล้วไงดูกอยังล้นเลย
คุณต๋องเขาไม่ไม่ต้องคุย
อยู่ที่เจ้านายเขาด้วย
เออ
คุณต๋องเขาเป็นนี่เขาไม่ใช่เจ้าของ
ไอ้
ผู้จัดการ
ถามลูกค้า
เงินจะจ่ายออกเมื่อไหร่อยู่ที่เจ้านาย แต่เขาก็ผัวเมียก็พอกันนั่นแหละ
แต่ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรนะน่าจะโอเค ส่วนตัวนี้เราก็เปิดทิ้งไว้เลยไม่ต้องปิดปิดเปิดเปิดเหมือนที่เรียนใช่ไหม ก็คือเปิดทิ้งไว้อย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
โอเค
เหนื่อยเลย
ทำไมที่เรียนของเรามันต้องปิดปิดเปิดเปิดอ่ะ
บอร์ดผมว่าบอร์ดมัน
รวน
น่าจะรวนเครื่องรวน
นี่ต้องให้โรงงานส่งบอร์ดมาเปลี่ยนให้ใหม่ ตัวนี้ไม่เห็นจะ มีปัญหาเหมือนที่เรียนเลย
เดี๋ยวลองสต็อปดู ผมขอดูแป๊บนึง
ยาวเริ่มยี่ห้า อกสามสี่ความยาวเริ่มยี่ห้า ฮัลโหล อืม เราจะเหลืองอะไรวะ เท่าไหร่คืออะไร
เป็นอะไรมาคะ เป็นอะไรมาคะ
เออมันยังไม่ลงเลยอ่ะ ไม่ไม่ได้มันมันต้องไปส่งขอนแก่นพี่รับปากเอาไว้แล้ว
ไม่เอาค่ะ ไม่เป็นไร
เขาจะมาเอาไม่ได้
สุขภาพแข็งแรงดี
ตรงไหนนะครับ
มันไม่มันไม่มีเศษเลยมันก็คือขอนแก่นอ่ะมันก็เอาหมดเหมือนกันมีเท่าไหร่เอาหมดอ่ะ วันนี้เขาอาจจะเอาเท่าไหร่แต่ว่าวันนี้
ไม่ไม่ข้างไหน
อ่าข้างบนโปโลโปโลได้กี่ตัว
เราเรา
ได้ครบไซส์ไหม
ตั้งกระดาษให้มัน มันดึงครับ
ขอยอดเลยปุ๊กมาแล้ว
ขยับขยับมาขยับขยับหน่อย
แป๊บนึงเดี๋ยวเดี๋ยวพี่โทรไป
ตัวนี้ไม่ต้อง
ไม่ต้องเซตอะไร
ไม่ต้องเซตเลย
แล้วตั้งค่าเมื่อกี้โอเคเรียบร้อยแล้วนะ
ครับ
ไม่พี่ไม่ต้องตั้งอะไรนะ
ไม่ต้องตั้ง
โอเคงั้นก็
เซ็นเซอร์ก็เรียบร้อยหมดแล้ว
โอเค ก็คือไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมันแล้วนะโอเค
ครับแค่ว่าถ้าพิมพ์เหมือนสมมติเราพิมพ์งานไม่หมดอะเรากดเซตตรงนั้นทีหนึ่ง
ไอ้ไอ้ตรงนี้คือ reset ตรงนี้อะไรตรงนี้ไม่
ใช่ reset โรงงาน
อ๋อค่าค่าเดิมโรงงาน
ใช่
กดค้างไว้
กดค้าง
แล้วก็ปิด
ใช่
แล้วก็เปิดใหม่แต่ตรงนี้ต้องกดค้างไว้ตลอดอ๋อแต่จริงๆถ้ามันมันไม่
แต่ได้กี่ไซส์ เมื่อกี้ได้แค่สองไซส์
error ก็ไม่ต้องกดใช่ป่ะ
ไม่ต้องกด
เอองั้นก็ไม่ต้องไม่ต้องกด
ได้สองไซส์เหรอเมื่อเช้าได้ไปกี่ไซส์
นี่ไงที่หนูเอามาให้
อันนี้อันเดียวกันปะ
อันเดียวกันค่ะ
จริงๆเลย
ผมเป็นบุรุษพยาบาล และข้างไหน
อุ้ม
ครับ
ของพี่แหมวอ่ะมันได้ L เพิ่มได้ L มาร้อยสามตัวกับ เอ็กซ์ แอล อีกหกสิบอ่ะแล้วเมื่อเช้าที่ไปมันกี่ตัว เอ็งเอาไปส่งอย่างนี้หมดเลยเหรอ
ใส่ถุงนะ ใส่รูไหน
บ้าเหรอ L ร้อยตัวมึงเห็นมียังเยอะมีตั้งหลายไซส์แต่ไซส์แต่ว่าแต่ละไซส์มีเยอะมีน้อยแค่นั้นเอง
นี่โปรแกรม
โหงานเข้า
อืมเอาเก็บไว้เดี๋ยว
นี่ก็ได้แค่ L กับ เอ็กซ์ แอล ถามพี่เหมียวดิเอาเอาไปก่อนไหมได้
โปรแกรมตัวนี้ใช้ไม่ได้
L กับเอ็กซ์ แอล
ที่เราใช้ใช้ไม่ได้ต้องใช้แต่โปรแกรมที่โรงงานส่งมาเนี่ย
สองไซส์ได้ไปทั้งหมดร้อยหกสิบสามตัว L ได้ร้อยสามตัวแล้วก็ เอ็กซ์ แอล หกสิบ แล้วพรุ่งนี้มีอีกอืม ถามเขาเอาเอาไปก่อนเอาไปก่อนเลยไหมเพราะว่ามันมันแพ็ค อะไรนะ ตรงนี้สุดๆเหมือนกันนะมันมันมันงานมันมันมันก็รันตลอดนะข้างบนอ่ะ เพราะมันมีงาน
น่าจะจบงานแล้ว
ค่ะ เมื่อกี้เซนเซอร์เวลามันไม่ได้ใส่ใช้งานมันก็จะมีปัญหาก็ตั้งให้แล้ว